ตอนที่สามสิบสาม ไปอเมริกาขึ้นเรือเหาะ ส้มสุกขับรถมากับคำต้วนมารับทุกคนที่บ้าน ส้มสุกให้ทุกคนเอาเสื้อกันหนาวติดตัวไปด้วย พิกุลเอาเสื้อคลุมไหมพรมสีแดงและผ้าพันคอที่ได้จากงานวัดชเวดากองไป ส่วนมูซาดาวูดเอาเสื้อแจ็คเก็ตหนัง ที่ได้จากงานชเวดากองเช่นกันติดไป ก่อนออกจากบ้าน ดาวูดไม่ลืมให้อาหารปลาที่มูซาเอามาจากเกาะมนุษย์กินคน เมื่อพร้อมรถพาทุกคนออกเดินทางขึ้นทางด่วน วิ่งไปจนถึงระดับเมฆจึงวิ่งตรงไป สักครู่ก็วิ่งลงจนเห็นแผ่นดินกว้างใหญ่ มูซาชี้ให้ดูว่า แม่นั่นเทพีสันติภาพ จนรถลงถึงพื้นจึงเห็น ตึกสูงเต็มไปหมด เห็นธงชาติอเมริกา ถูกชักอยู่ตามตึก มูซาบอกว่าที่นี่อเมริกา รถพาวิ่งไปตามถนนผ่านตึกรามบ้านช่อง พบเห็นตึกหนึ่งมีทรงสูง ยอดแหลม ดาวูดถามว่ารู้ไหมมูซานั่นตึกอะไร ถ้าไม่รู้เฉยไว้ เป็นการหยอกล้อกันระหว่างพี่กับน้อง มูซารีบตอบว่า มีเหรอที่มูซาจะไม่รู้นั่นตึก เอ็มไพร์สเตท เป็นตึกที่สูงที่สุดในโลก ทุกคนตบมือให้กับมูซารวมทั้งดาวูด มูซาพูดต่อว่า มูซาว่าน่าจะแวะทานอาหารกันดีกว่านะมูซาหิวแล้ว รถของพวกเราปรากฏตัวแล้วในขณะนี้เพราะไขกระจกลงแล้ว รถวิ่งไปจนถึงสี่แยกแล้วเลี้ยวซ้าย พบร้านอาหารบนถนนสายนี้หลายร้านเช่น ร้านชายแก่ไว้หนวดใส่แว่น พิกุลบอกว่าชื่อร้าน Kentucky Fried Chicken เป็นร้านไก่ทอดชื่อดังของอเมริกา ถัดมาเป็นร้านเบอร์เกอร์คิง ต่อมาร้านฮอทดอกสมิธ และร้านนิวยอร์กสเต็ก ร้านที่เห็นเหล่านี้เป็นร้านใหญ่ นอกนั้นเป็นร้านเล็กๆ พิกุลถามมูซาว่า มูซาอยากทานร้านไหนล่ะเลือกไม่ถูกละสิ มูซาตอบว่า เดินดูก่อนนะแม่น่าทานทั้งนั้นเลย ดาวูดเย้าน้องชายว่า ทานทุกร้านเลยไหมมูซา มูซาถามกลับว่า ได้เหรอพี่ดาวูด มูซาทานได้นะ พร้อมกับหัวเราะกันสองคนพี่น้อง ส้มสุกหาที่จอดรถพากันลงจากรถ ขณะนั้นเองมีตำรวจม้ามาหยุดยืนข้างรถ ทักทายและถามว่า พวกเรามาจากไหน พิกุลตอบว่ามาจากสยาม ตำรวจม้าถามว่ามีหนังสือเดินทางไหมครับ พิกุลบอกว่าไม่มีหนังสือเดินทางแต่มีเอกสารอื่น พร้อมกับหยิบเอกสารให้ตำรวจม้าดู เป็นสมุดเล่มเล็กจากราชสำนัก เขียนว่า His Majesty the King of Siam ตำรวจม้าเอาไปเปิดดูและรีบยกมือทำความเคารพ พร้อมกับพูดว่า ขอเชิญพวกท่านตามอัธยาศัย ขอโทษที่รบกวน แล้วชักม้าเดินจากไป มูซาพูดขึ้นว่า นึกว่าไม่ได้กินข้าวเสียแล้ว ทุกคนต่างหัวเราะ เดินดูร้านอาหารต่างๆ มูซาเลือกร้านเบอร์เกอร์คิง พากันเข้าไปในร้าน คนที่นั่งอยู่ในร้านมองพวกเราแปลกๆ แต่ก็ยิ้มให้ มีหญิงฝรั่งสองคนเข้ามาทักพิกุลว่า เสื้อคลุมไหมพรมกับผ้าพันคอสวยมาก และขอจับมือกับพิกุล เมื่อนั่งที่โต๊ะเรียบร้อย ทุกคนตกลงใจสั่งแฮมเบอร์เกอร์เนื้อเหมือนกัน เพราะยังไม่เคยมีใครทานกันมาก่อน จึงอยากลองทาน เมื่อมองไปยังโต๊ะอื่นๆ เห็นพวกเขาเอาผ้ามาเหน็บไว้ที่หน้าอกกันเปื้อน พวกเราจึงเอาผ้าที่มีให้บนโต๊ะทำเช่นนั้นบ้าง มูซากับดาวูดชอบแฮมเบอร์เกอร์เนื้อมาก พร้อมกับสั่งน้ำดื่มที่มีสีดำ พนักงานบอกว่าคือเป๊ปซี่โคลา เมื่อนำมาเสิร์ฟ มูซาบอกว่า รู้จักนี่มันโค้ก คำต้วนพูดขึ้นว่า มูซาดาวูดรู้จักอะไรต่ออะไรมากมาย พิกุลเองก็พูดได้เสียทุกภาษา ถ้าไม่มีพิกุลสงสัยคงจะอดกันละ เมื่อทานอาหารเสร็จออกจากร้าน เดินต่อมาพบร้านขายฮอทดอก เป็นขนมปังก้อนยาวๆ มีไส้กรอกวาง พิกุลสั่งซื้อจำนวนหกชิ้น และพากันกลับมาขึ้นรถ ขับไปเรื่อยๆ มีรถยนต์แบบเดียวกับของพวกเราวิ่งไปมามากมาย ดูคึกคักสนุกสนาน จนมาถึงสะพาน มูซาบอกว่า ชื่อสะพานบรูคลิน เป็นสะพานที่มีชื่อเสียงมาก ระหว่างข้ามสะพานพบรถโฆษณาวิ่งผ่านมา เป็นรูปเรือเหาะติดข้างรถ มูซาถามพิกุลว่า แม่เขาโฆษณาอะไร พิกุลตอบว่า เป็นบริการขึ้นเรือเหาะโดยสารฮินเดนเบิร์ก เดินทางระหว่างนิวยอร์กกับเมืองเบอร์ลิน เยอรมนี ค่าโดยสารคนละสิบเซนต์ มูซาฟังแล้วตื่นเต้นอยากไปขึ้น พอรถลงสะพาน ส้มสุกจอดรถลงไปถามทางไปที่จอดเรือเหาะ ซึ่งก็อยู่ที่ถนนด้านหน้า ไม่นานก็ถึงสถานที่กว้างคล้ายสนามฟุตบอล มีเรือเหาะลอยอยู่กลางอากาศ ลักษณะคล้ายลูกรักบี้ มีสีเงินแวววาว มีธงเยอรมันติดอยู่ และเขียนว่า ฮินเดนเบิร์ก ลงจากรถ พิกุลไปถามเจ้าหน้าที่ ได้ความว่า เรือเหาะหรือพโยมยานฮินเดนเบิร์ก จะออกเดินทางภายใน ยี่สิบ นาทีนี้ ค่าโดยสารคนละสิบเซนต์ ตอนนี้ยังมีที่ว่างเหลืออยู่ มูซาดาวูดตอบตกลงในทันที มีพิกุล คุณเจิมเดินทางไปด้วย พร้อมมายาและนกน้อย ส่วนส้มสุกและคำต้วนไม่ไปด้วย แต่จะขับรถไปรอรับที่จุดหมายปลายทางคือเยอรมัน เป็นอันตกลงตามนั้น พิกุลไปติดต่อซื้อตั๋ว ระหว่างรอ พิกุลอ่านแผนพับเกี่ยวกับประวัติของเรือเหาะลำนี้ให้ทุกคนฟังว่า ฮินเดนเบิร์กทำจากผ้าที่มีความเบามาก มีความยาว สามร้อย เมตร บรรจุก๊าซฮีเลียม ซึ่งมีความเบา เป็นสิ่งประดิษฐ์ล้ำยุคของเยอรมัน การเดินทางใช้ใบพัด ขับเคลื่อนพโยมยานให้ไปข้างหน้า ด้วยใบพัดทั้งหมด แปด ชุด โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบาที่สุดในโลก ซึ่งอเมริกายังคิดค้นไม่ได้ ห้องโดยสารที่ห้อยอยู่ด้านล่าง บรรจุผู้โดยสาร หนึ่งร้อยห้า คน ลูกเรือ สิบ คน ความเร็วเดินทางสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง บินได้สูง สามพัน ฟุต สูงจนมีความหนาว ภายในห้องโดยสารมีห้องอาหารและสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน ทั้งหมดใช้ระบบไฟฟ้า ฮินเดนเบิร์ก เดินทางจากนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ไปเมืองเบอร์ลิน เยอรมนี ใช้เวลาเดินทางสิบชั่วโมง ค่าโดยสารคนละสิบเซนต์ มูซาร้องว่าทำไมเรือเหาะใช้เวลาเดินทางนานจัง เราเคยไปไหนๆใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง พิกุลยิ้มรับ มูซาพูดต่อว่าแม่รู้ไหมเรือเหาะเขาเรียกอะไร เขาเรียกเซปเปลิน เมื่อถึงเวลาออกเดินทาง ส้มสุกกับคำต้วนขับรถแยกตัวไป เรือเหาะลดระดับลง ให้เราขึ้นบันไดไปบนเรือเหาะได้ ภายในจะพบเห็นหน้าต่างคล้ายกระจกเรือ พวกเรานั่งประจำที่ มูซาดาวูดตื่นเต้น ถึงแม้จะเดินทางมามากแล้ว กัปตันเดินมาทักทายผู้โดยสาร เป็นภาษาอังกฤษกับเยอรมัน และให้รัดเข็มขัดระหว่างออกเดินทาง พร้อมกันนั้นยังมีการเสิร์ฟอาหาร พวกสเต็ก แฮม เบคอน เลือกทานตามชอบ มายาได้เนื้อทอด นกน้อยได้ขนมปังชิ้นเล็กๆ เรือเหาะเดินทางไปเรื่อยๆ จนถึงเมืองเบอร์ลิน เยอรมนี พากันลงจากเรือเหาะ มาพบคำต้วนกับส้มสุก ที่ยืนรอพวกเราอยู่ก่อนแล้ว อากาศค่อนข้างเย็น ส้มสุกถามว่า ทุกคนเป็นอย่างไรบ้าง มารอตั้งนานแล้ว พูดจบ พาทุกคนไปขึ้นรถ วิ่งไปตามถนนไม่กว้างมาก สองข้างทางเป็นป่าสน แล้วพาขึ้นเขาไปเรื่อยๆ จนพบปราสาทอยู่ข้างหน้า เหมือนปราสาทในเทพนิยาย มีหอคอยอยู่จำนวนมาก เมื่อรถแล่นมาถึงหน้าประตูปราสาท ซึ่งเปิดต้อนรับอยู่แล้ว มีป้ายเขียนภาษาเยอรมัน พิกุลแปลให้ฟังว่า ยินดีต้อนรับสู่ปราสาทลิตเติ้ลสไตน์ ขับรถเข้าไปภายใน พบว่าเป็นปราสาทที่สร้างด้วยหิน ลงจากรถเดินชมตามห้องต่างๆ ซึ่งส่วนมากเป็นการโชว์ชุดเกราะนักรบโบราณ มีทั้งดาบ หอก โซ่ ที่ห้องห้องหนึ่งมีโต๊ะขนาดใหญ่ทำจากต้นไม้ นั่งได้สามสิบคน จากนั้นได้ยินเสียงประกาศให้นักท่องเที่ยวไปที่ลานกว้างภายในปราสาท เพราะกำลังจะมีการแสดงการต่อสู้ของนักรบอัศวินสมัยโบราณ ที่ลานพบคนแต่งกายชุดอัศวิน ขี่ม้า ถือทวนสองคน วิ่งเข้าหากัน แทงใส่กัน จนทวนตกลงพื้น จึงลงจากหลังม้า ชักดาบเข้าฟันต่อสู้กัน จนฝ่ายหนึ่งถูกฟันชุดเกราะจนล้มลง การแสดงจบ มูซาบ่นหิว ชวนทุกคนหาอาหารรับประทาน ห้องอาหารที่นั่นเป็นอาหารเยอรมัน มีไส้กรอกชนิดต่างๆ ทางร้านเปิดวิทยุให้แขกที่มาทานอาหารฟังข่าวสาร ไม่นานนัก ขณะที่กำลังทานอาหาร ผู้คนพากันแสดงอาการตื่นตกใจ พิกุลจึงบอกให้พวกเราฟังว่า ทางวิทยุประกาศว่า เรือเหาะฮินเดนเบิร์กที่พวกเราเดินทางมา ได้เดินทางกลับสหรัฐ แต่ในระหว่างนั้นเกิดระเบิดขึ้นกลางอากาศ ผู้โดยสารและลูกเรือตายหมด ทุกคนพากันตกใจมาก พิกุลยกมือไหว้และพูดว่า คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง เมื่อทานอาหารเสร็จ มูซาขอซื้อไส้กรอกกลับไปทานที่บ้าน แต่พิกุลบอกว่าของที่ได้มาจากแดนไกลยังอยู่ที่บ้านอีกมากมาย มูซาบ่นว่า วัยรุ่นเซ็ง พร้อมกับอมยิ้ม แต่เดินไปซื้อขนมเล็กน้อยสำหรับทานบนรถ รถพากลับผ่านป่าสน มูซาบอกว่าถ้าจำไม่ผิดป่าสนนี้น่าจะเรียกว่าป่าดำ เป็นป่าสนมืดทึบ เมื่อพ้นป่าสนก็ข้ามแม่น้ำ มูซาบอกว่าแม่น้ำลาย จากนั้นรถก็พาวิ่งขึ้นทางด่วน มูซาพูดขึ้นว่า นั่งรถยังเร็วกว่า สนุกกว่า ไปสวรรค์ยังได้เลย และไม่ระเบิดด้วย ทุกคนพากันหัวเราะ รถพากลับถึงบ้านที่พระนครโดยปลอดภัย